อ่าครับผมอันนี้เป็นเตาเผาถ่านนะครับ อ่าแบบถังสองร้อยลิตร แบบตั้งนะครับ ตอนนี้เราเรียกมันว่าเตาเผาถ่าน รักโลกนะครับอ่ารุ่นควันน้อย สังเกตตัวนี้จะ แทบจะไม่มีควันนะครับอ่าตัวนี้เป็น ห้องเผาไหม้อยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้จะห่อ หุ้มฉนวนกันความร้อนด้วย เซรามิกใยแก้วนะครับ และส่วนท่อที่ยื่นออกมา ข้างนอกนี้ตัวนี้จะเป็นระบบเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ โดยที่ ไอความร้อนนะครับหรือ พวกน้ำส้มควันไม้ก็จะไหลตามท่อนี้มานะครับ แล้วก็มาเจอกับ น้ำ ตัวนี้จะเป็น ระบบควบแน่นนะครับ มาเจอกับน้ำเย็น ก็จะกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำ โดยที่ผมมีวาล์วตรงนี้ครับมีวาล์ว แล้วก็น้ำส้มควันไม้จะไหลออก ทางท่อนี้ครับสังเกตเริ่มมีควันนิดๆละ ตรงนี้จะเป็นที่เดนน้ำนะครับเดนน้ำออกเวลาน้ำมันร้อนแล้วก็ ปล่อยออกตรงนี้แล้วก็เปิดน้ำเข้าสายยางตรงนี้ครับ รินเบาๆนะครับ ให้ระบบไล่กันไป อันนี้เตาทดลองนะครับทดลองทำ ทดลองทำโอเค หน้าตาประมาณนี้ครับเริ่มจุดประมาณ ห้าโมงเย็น เดี๋ยวมาดูกันว่า พรุ่งนี้จะได้ถ่านไหม โอเคครับผม